คือจะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมโปรดมากๆคือแลวเป็นอะไรที่มันหายากมากๆมันต้องจองลิน o ดน u เลินเดนเพราะเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่แบบต้องพ่อผมผัดะใช้วเวลานานใช่ไหมทำไปเนี่ยมพรแลเรก็กินใ,ให้มันมีมะเร็งบ่าเดี๋ยวโมไม่มีงานมันกับหันลูกกระปูกวัวเยอะมาก เปิดคลิปไหมดีใจตัวเองเลยดีใจตัวเองวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนของผมไม่ใช่นี่คือพ่อจริงๆอ่ะสับมาจากคําว่าวานิลภาษาอาหรับได้ว่าพ่อแต่เรียกไปเรียกมาสั้นๆลิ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 ง่ายๆเลยเนาะวันนี้เราจะมาทําแกงอะไรทำลิ้นแดงลิ้นอะไรลิ้นอะไรลิ้นวัวลิ้นวัวเดียวจเย็นททาลิ้นวัวใช่ไหมลิ้นวัวแดงผัดคือจะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมปวดมากๆคือแลวเป็นอะไรที่มันหายากมากๆมันต้องจองอยากรู้ว่าเผื่อมีคนจะทำอหมล่มันมีวัตถุดิบอะไรบ้างมีลิ้น ตัวน่าเห็นดูทุกคนโอเคแล้วก็คะน้าคะน้าพริกพริกใหญ่ใหญ่ตะไคร้ตะไคร้ไอันี้ซอสแดงซอสแดงซอสมะเขือเทศอันนี้หอมใหญ่กระเทียมรากผักชีน้ำตาลเกลือซีอิ๊วไอ้นี่เกลือไม่ใช่เหรอเกลือน้ำตาลมาอยาได้คือเราต้องอะไรดิมาย่างหรือต้มอ๋อคือเราเราย่างก่อนแล้วก็เราต้มใช่ไหมเอ้ยให้อเบเอาไว้นั้นไหมเอาอะไรมาครอบไหมไฟมันจะได้ไม่โดนลง ด้ะจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไรมันเสร็จเดี๋ยวมันเลาเออกมาคือเอ้นี่คือลิ้นหมดเลยใช่ไหมนี่นคือนี่คือลิ้นหมดเลยในช่วงนี้มันลิ้นอันนี้โคนมันละแต่ว่าเราก็ผัดเ,เหมือนกันลิ้นไดโนเสาร์ลิ้นไดโนเสาร์เป็นวัวคือหายากมากผมต้องโทรจองเพื่อนอ่ะเพื่อนของผมมันขายวัวอยู่ใครเนื้อผมบอกเฮ้ยมึงจองเลยดิโอ้ยากมากไอ้นี่น้ำหนักกิโลนึง ทำไมอ่ะเขาบอกว่าได้แค่กิโลหนึ่งแสดงว่าถ้าวัวตัวเล็กลิ้นมันก็จะเล็ก,ลกวัวใหญ่อ๋นจะาลิ้นวัวพันใหญ่อคือกลิ่นคุนค้นๆมากจําได้พ่อเคยเผาในเตาแก๊สที่บ้านกลิ่นจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเออเเอหอมแก้มที่ไหน <laughs> ถ้าอยู่บ้านนี่พ่อหอมแก้มตลอดไม่แต่กลางคืนหลับนะลูกหลับนะลูกจริงเนี่ยเคินเขิน คือกว่าจะพาพ่อมาได้นะทุกคนคือแบบโอ้โหคือพอ่อเป็นคนไม่ค่อยออกกล้องบางทีนั่งไปตัดต้นไม้ริมถนนริมเขาเรียกว่าที่สวนเนี่ยที่สวนตัดต้นไม้แล้วก็แบกอยู่บนมอเตอร์ไซค์อ่ะเพื่อมาให้แพะคนก็ถ่ายรูปส่งให้ผมว่าบอกโอ้โหไม่ส่วนตัวเลยว,<อ>วันนี้ก็ใส่หน้ากากมาแต่ผมไม่ถอดก็ <c oughs> <c oughs> ไม่ค่อยอยากออกกล้องผมบังคับมาเพราะเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่แบบต้องพ่อผมผัดอ๋ <c oughs> อเราเผาแค่ตรงนั้นตรงนี้เราไม่เผาเผาหมดเลยให้ไปต้มใส่น้ำในนี่ยามพังไหมต้มแล้ โอ้เริ่มดำแล้วคือทำไอนี่เสร็จผมรู้เลยอย่างแรกที่ต้องทำความสะอาดคือเตาเนี่ยมันคงได้กลิ่นนะจริงๆอ่ะพ่อผมทำตลอดนะแต่ว่าผมไม่เคยมาแบบวา่าเห็นอะไรแบบนี้แบบว่าใกล้ชิดได้ล้ <Okay. S 3> ลางอีกล้างอีกไม่เป็นไรจะคุ้นจะดูทุกคนโอ้หอ๋อ ยังร้อนอโอ้โขูดอย่างนั้นเลยใช้เวลานาน,านใช่ไหมทำไหมเนี่ยแล้วถ้าเราไม่เกะไม่ได้มันก็เหมือนกับเรากินมาริงอ๋อมันจะแข็งแต่อันนี้ก็คือมาริงด้วยใช่ไหมความดำเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเพราเราก็กินให้มันมีมะเร็งป่ะ <Yeah. S 1> เดี๋ยวโมอไม่มีงานโคือที่เราจุดประสงค์ที่เราเผาอันเพราะว่าจะให้มันง่ายต่อการแกะ mm. เพราะประเด็นคือเราจะไม่กินไอเปลือกนอกเพราะมันแข็งถูกต้องไหมโอเข้าใจเหตุผลที่ทําไมต้องเผาละ่ะรือว่าไปต้มแต่ว,ว่าถ้าเผาก่อ,กอนแล้วต้มก่อนก็ดีกว่าใช่ไหมเรื่องอะไรอันหนึ่งอ๋อถ้าไม่เราทำสองอย่างเนี่ย อ๋อคือต้อมอในที่นี้ต้มสองแบบต้มเพื่อเอาหนังออกออกับต้มเพื่อให้มันหมักครับทุกคนขั้นตอนต่อไปคือเราต้องการตั้ให้มันสุกเร็วพ่อก็เลยบอกว่าต้องผ่าให้เวลาเราต้มนี่มันจะได้เข้าไปด้านในซึมใช่ไหมเลยโหเปิดอย่างนี้เลยมันกับหั่นลูกกระปุกวัวแอบบ่มาเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเวลามันออกมาแต่ เียพ่อจะมาออกคลิปทุกๆเดือนนะทุกคนหืมอ๋ออ๋ออาดผักชีโมจทำไมต้องใส่ลาดผักชีให้มันหอมใช่ไหมกลินอนดับกลิ่น,ออนอโ,โอ้โห ซอสดแดงก็คือซอสที่เราทำเนื้อแดงใช่ไหมใช่แล้วก็แล้วอย่างอื่นไม่ใส่หรออย่นี้น้อนี่เราเขากอก้าเค็มแก้ยาก้าเค็มแก้ยากใช้เวลานานแค่ไหนตรงนี้สี่สิบนาทีเลนาทีแสดงว่าเราจะเจอไก่สี่สิบนาทีรีบไปล้างมือไปไหนได้ตอนนี้ก็คือรอทำไมเสร็จแลวระหว่างที่รอ 跑快了。哦。哦。 ทุกคนคือผมจะลองกินนี่ผมจะลองกินดูนะหึ่เค็มข้นมากมเนื้อมันเค็มไหมไม่ได้กินเนื้อทีแต่ไปแค่เอาไปจิ้มนิ่มโอ้โอ้โอ รมอนมากอืมอืม,อมไม่ต้องผัดก็อร่อยคือถ้ามีข้าวข้าวร้อนรอนจันไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมีผักผ่านย อ๋อบางๆไงเดี๋ดวยวให้เราได้ดดไม่ไม่ครบเหรอฮะต้องเหลา ข้างหน้าเขาต้องหอมเด็กๆใช่ไหมดิมันจะเน้นนุ่มอย่างนั้นไหมเสร็จแ,แล้วไม่ใส่หอมเนี่ยเหรอนี่อันสุดท้ายเลยเราจะน,นุ่มขึกว่น คิดถึงมากแกน้อยอ่ะกิโลนึงกินคนเดียวก็หมดเลยนี่นี่เองก็ไปชนะเลยเลยใช่เลยอ่ะกั้งบุญแล้วนีนไหมน่าจะได้ได้แหละนี่น้ำตาลใ็ยังเกลือก็อะไรอีกซีอิ๊วขา้จยังข้ามัเสือ ไปแก่เลยไปแก้เลยเหรอรที่ผมสังเกตได้นะถ้าผมทำเองอะ่ะผมอาจจะใส่หอมใหญ่ก่อน<ม>เนี่ยเทคนิคของพ่ออีกแบบนึ่งแถวโซลิ้นเลยใช่ไหมนี่ต้นลิ้น แผ่นมันจะบางประมาณนี้บิสมิลลาฮิราะห์มานริรรฮีมอืมนุ่มโอเคเอาไว้โอเคต้นลิม้มมีไขมันอยู่นิดนึงการทำเม,มนูวันนี้ง่ายไหโอเค อลิสฝึกเมนูนี้จังไอ๋อทำเองทำเองทลเองจริงเหรอโอ้โหเพื่อนครับคนไหนที่มีฟาร์มแพะมีอะไรนะมีลูกแพะเนี่ยพ่อขอซื้อไม่ก็ให้ฟรีก็ดีใช่ไหมล่ะแพะพันสวยๆโอเคคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ครับบายนี่สุดท้ายจะบอกมี